เป็นความสำเร็จแบบ double มันจะอยู่ในช่วง เก้าสิบห้า วัน ชาวกรกฎเนี่ยจะต่างจากราศีอื่นตรงที่ว่าทำแล้วมันสามารถเห็นผลได้ แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะคะ ราศีกรกฎมีคนทางไกล
มีคนทางไกล ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
ดาวเสาร์นะครับจะยกย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสถิตในราศีมีนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นเวลา เก้าสิบห้า วันโดยประมาณนะครับ ก่อนที่จะถอยกลับมาที่ราศีกุมอีกที
ซึ่งตามปกตินะคะ ดาวเสาร์เนี่ยนะท่านย้ายทีหนึ่งก็จะอยู่ในระยะเวลาหรือหนึ่งราศีเนี่ยสองปีครึ่งนะคะแต่รอบนี้นะคะที่ท่านย้ายเนี่ยย้ายไปแค่สามเดือนเองนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ย้ายกลับมา เพราะฉะนั้นในช่วงสามเดือนสั้นๆเนี่ยนะคะ ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่ะ เบื้องต้นเลยเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิฝั่งตรงข้ามของชาวราศีกรกฎนะครับ
โอเค
ปัตตนิในที่นี้หมายถึงคนรักเอ่ยหุ้นส่วนเอ่ยหรือแม้กระทั่งศัตรูด้วยก็ได้นะครับศัตรูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
อืม อืม
คราวนี้เรือนที่ไปสถิตก็คือราศีมีนเนี่ยเป็นเรือนสุภะ
ค่ะ
เรือนของความสำเร็จ
อืม
เรือนของความต้องการความหวังอันสูงสุดของชาวราศีกรกฎ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างชัดเจนมากก็คือผลประโยชน์ เรือนของผลประโยชน์
อืม
การที่ดาวเสาร์ไปสถิตในราศีมีน สิ่งแรกที่ชาวราศีกรกฎคาดหวังเลยก็คือความสำเร็จต่างๆนะครับ
อืม
โดยเฉพาะความสำเร็จที่เกี่ยวกับคนทางไกลหรืออะไรใหญ่ๆ สิ่งที่คาดหวังใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆการคาดหวังนั้นมันจะต้องเกี่ยวพันกับตัวบุคคลเป็นหลัก
อืม
มันจะต้องมีตัวช่วยตัวเชื่อมตัวแจมตัวหารตัวแบ่งแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยดาวคู่เนี่ยเป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่ปฏิวัติ
อืม
มันจะต้องมีการปรับการเปลี่ยน มันไม่ใช่ว่าย้ายไปปุ๊บแล้วให้ผลกับชาวราศีกรกฎเลย
อือฮึ
นะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะไม่ได้เกิดกับตัวชาวราศีกรกฎ แต่ตัวชาวราศีกรกฎต้องไปทำให้สิ่งสิ่งนั้น ให้เรื่องเรื่องนั้น ให้ของสิ่งนั้นเกิดการปรับการเปลี่ยน
อืม
อย่างน้อยที่สุดนะการโยก การขยับ การปรับที่อะไรเงี้ย ปรับฮวงจุ้ยให้ให้มันเสริมอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม ๆ
มันก็จะมันก็จะเสริมกับชาวราศีกรกฎเอง เน้นนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวเรา แต่ตัวเราต้องไปเปลี่ยน
อืม
สถานที่ไปเปลี่ยนสิ่งของนั้นๆนะครับ
อือฮึ
คราวนี้สิ่งที่ชาวราศีกรกฎควรควรตระหนักอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ การทำอะไร คนเดียวไม่เหมาะ
อืม
แต่การทำอะไรแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมทำอะไรแล้วแบบต้องมีคนมาช่วยในเรื่องนี้เรื่องนั้น
อืม
ต่อให้คุณทำคนเดียวได้ แต่แบบเออขอแรงหน่อยมาช่วยหน่อยเออดูแลตรงนี้ช่วยตรงนี้หน่อยทั้งทั้งที่เราทำเองได้แต่ดึงเข้ามาเสริมดวงเราอย่างเงี้ยให้มันให้มันสำเร็จได้ง่ายขึ้น
อืม
หาคนที่มีความชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งมาเสริมนะครับ
อืม
คราวนี้ คนที่จะมาเสริมชาวราศีกรกฎให้ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนเก่า
อือฮึ
ๆญาติผู้ใหญ่เพื่อนรุ่นใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม อืม
โดยเฉพาะถ้าการสามารถเอา เพื่อนรุ่นเก่าเพื่อนรุ่นใหญ่หรือว่าคนที่เรา เคยร่วมงานแล้วเป็นคนที่มีอายุสูงวัยแล้วมีความชำนาญเนี่ยเอาไปแมทกับผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวราศีกรกฎได้เนี่ยมันจะเป็นความสำเร็จแบบ
อืม อืม
double มันจะอยู่ในช่วงเก้าสิบห้าวันชาวกรกฎเนี่ยจะต่างจากราศีอื่นตรงที่ว่า ทำแล้วมันสามารถเห็นผลได้ได้รวดเร็วในระยะเวลานั้นๆต้องต้องบอกอย่างนี้นะ
อืม อืม
มันจะมองสองมุมในมุมผมเนี่ยมันจะมองในมุมที่เฮ้ย จะเล็กจะใหญ่ก็ตามทำแล้วมันต้องเห็นผลเลย
อืม
นะครับแต่ในมุมนึกมุมอื่นประเด็นอื่นที่มันทำแล้วมันต้องรอเนี่ยของอาจารย์ศรีเนี่ยมันก็จะมีเพราะฉะนั้นต้องต้องแยกสองประเด็นระหว่างของผมกับอาจารย์ศรีให้ชัดเจน
อืม อืม อืม
นะครับคราวนี้ตัวบุคคลที่มาช่วยชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ชาวราศีกรกฎรู้ว่าใครก็ตามมาช่วยไม่ว่าจะช่วยจุดไหนมันจะเสริมชาวราศีกรกฎได้หมดและที่สำคัญที่สุดเนี่ยใครมาโดยคาดหวังอะไรชาวราศีกรกฎจะค่อนข้างมองออก
อืม อือฮึ
เพราะอย่าลืมว่า ก่อนที่จะเอาใครเข้ามาเราจะมองในมุมที่ เอ๊ะตรงนี้คนนี้ควรอยู่ เราปรับตรงนั้นไว้รอคนนี้อะไรเงี้ยเราจะเป็นคนเตรียมการไว้หมดพอตัวช่วยตัวเสริมมาปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่แบบถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาของเขาเพราะฉะนั้น หลายๆอย่างมันจะอยู่ในในความมั่นใจในความ control ของชาวราศีกรกฎนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาแบบ หวังดีประสงค์ร้ายเนี่ยคุณจะดูออกแล้วคุณก็จะสามารถตัดได้รวดเร็ว
อืม ส่วนในมุมของอาจารย์ศรีนะคะชาวกรกฎเนี่ยนะคะ
อืม
อาจารย์ศรีก็มองเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเช่นเดียวกันก็คือหนึ่งบางกลุ่มนะคะ
อืม
เป็นมุมของตัดจบในบางเรื่องบางราวนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานคนนะคะ
อืม
หรือนะสิ่งเดิมๆที่เราคาราคาซังนะคะ อย่างสมมุติถ้าเป็นเรื่องคู่อ่ะโอเค มีโอกาสตัดจบได้เช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ
กับคนเก่าๆนะ เพราะเพราะมันจะมีมุมที่สองนะคะ ก็คือการเริ่มใหม่กับสิ่งใหม่ๆคนใหม่ทั้งหมดนะบอกเลยนะ
อืม อืม
อยู่ในช่วงประมาณมิถุนา ยังไงคุณต้องมีโมเมนต์นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะ นะกำลังจะจบในธุรกิจหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันล้าสมัยแล้วที่มันเป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
หรือที่มันต้องแบบว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้กับคนเก่าเรื่องเก่านะคะ
อืม ครับ
หรือข้อมูลเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆ ก็ต้องตัดจบไปนะคะ แล้วก็หันมาริเริ่มนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจนะคะ หรือกับคนใหม่ๆนะคะ ในช่วงกรกฎาคม เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่รอยต่อระหว่างจบบางสิ่งบางอย่าง
อืม
แล้วก็มาเริ่มบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะ ส่วนในหัวข้อของความรู้ก็เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะเอ้ย จบตรงนี้ละไปหาอะไรเรียนรู้ใหม่ๆแล้วทำในสิ่งใหม่ๆให้ทันยุคทันสมัยนะคะ
อืม
หรือนะคะหาริเริ่มนะคะรายได้ใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆนะคะ โดยอาศัยความรู้หรืออิงความรู้เป็นสำคัญ
อืม
ซึ่งตามกำหนดแล้วเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะเขาเรียกว่าตกผลึกตรงนี้แต่จะบอกให้ว่าสามเดือนนี้คุณสามารถตกผลึกได้นะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเป็นช่วงทดลองว่าเฮ้ยลองอันนี้ดีไหมนะไปหาความรู้นี้แล้วทำอันนี้
อืม
ส่วนอันนั้นอ่ะมันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หรือกับคนนั้นน่ะมาบางทีเราเป็นหุ้นส่วนกันเงี้ยเลิกจบขายอย่างเงี้ยแล้วก็มาเริ่มอะไรใหม่ๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎบอกเลยนะ จะเป็นสองโมเมนต์คือจบไปเลยไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่การงาน
อืม
หรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่นะคะ ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะคะ เพราะในมุมบอกแล้วว่าอะไรที่เราเริ่มใหม่เนี่ย แต่ว่าจะส่งผลระยะยาวนะ ถ้ามองนะคะ ตั้งแต่กรตั้งแต่กรกฎาขึ้นไปแต่ทีนี้บางมุมบางคนนะคะ
อืม
พอกรกฎาปุ๊บ มันจะสะดุดอยู่แค่นั้น หรือนะคะ เรียบๆไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น คุณมาปิดธุรกิจนี้ แล้วมาเริ่มธุรกิจนี้ ช่วงกรกฎาโอเคบูม แล้วหลังจากนั้นก็เรื่อยๆไป อันนี้ถ้ามันแนวโน้มดี คุณไม่ต้องพะวง คุณสามารถสานต่อไปได้เลยนะคะ ว่าเพราะว่ากับของใหม่นะคะ ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไป ต่อให้มัน drop ลงนิดหน่อย แต่ยังไงยังไงในอนาคตมันดีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับชาวกรกฎนะ อาจารย์แนะนำนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆ คนเก่าของเก่าจบนะคะ แล้วก็ไปเริ่มอะไรที่มันคนใหม่นะ งานใหม่ ความรู้ใหม่ๆ แล้วสามารถต่อยอดได้ อันนี้แหละนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่รอคอยคุณอยู่ แล้วเป็นเรื่องนี้ในช่วงสามเดือนที่ถ้าเกิดว่าคุณโอเค ทดลองทำแล้วมันโอเค คุณสามารถไปได้อีกยาวๆในมุมนี้ของดวงคุณเลยค่ะ
อืม ถ้าคนเก่ามันเล็กๆ แล้วมันมีคนใหม่มาให้เลือกแล้วมันใหญ่กว่า
<chuckles> <chuckles>
มันก็น่าสนใจกว่า
power ใช่ไหมการ
ใช่
support ใช่ไหมอ่า
งานเออ อะไรอย่างนี้นะครับ เราอาจจะทำอะไรแล้วมันดูเล็กๆอ่ะกับ
<chuckles>
กับ กับคนนี้อยู่อ่ะ
อืม
แล้วถ้ามันมีช่องทางมีจังหวะเนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วมันมีตัวเลือกใหญ่ๆที่ที่ที่มัน
อืม
มันน่าสนใจกว่านะครับ
อ่า
เรา เรา เราให้มองตัวเลือกใหม่ไว้ก่อน
ใช่
อย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยสถิตตรงนี้ เก้าสิบห้า วันก่อนที่จะถอยกลับไปราศีกุมอีกร้อยกว่าวัน
อืม
คราวนี้มา
ใช่ค่ะ
คราวนี้จะเป็นการมาถาวรเพราะฉะนั้น่อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับ
ใช
เก้าสิบห้า วันเนี่ยมันเหมือนการชิมลางมันมาทดลองเอ้ยมันลองผิดลองถูกตรงนี้ได้
อืม อืม อืม
แล้วพอถอยกลับไปร้อยกว่าวันเนี่ย ก่อนที่จะกลับมาถาวรเนี่ย เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ตรงนี้เราลองแล้วมันผิดเราเปลี่ยน
อืม
เฮ้ย ตรงนี้เรามาลองแล้วมันถูก
ใช่ค่ะ
คราวนี้เต็มตัวเลย อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น
อืมมันก็มีเกณฑ์
คุณสามารถทดลองได้ในช่วงนี้
อืม
อันไหนยิ่งมัน work บอกเลยนะ สามารถค่อยๆปรับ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 ลุยได้เต็มที่นะ
อืม
ยังไงก็ไม่มี drop แน่ แต่ถ้าคนอันนี้ไปลองแล้ว เอ๊ะ รู้สึกทางนี้ไม่ใช่ อันนี้คุณอย่าแบบดื้อรั้นไปแบบทู่ซี้ไปนะ
อืม
คุณก็ต้องปรับอีกนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถจะรู้หรอกว่า ไอ้ที่เราปึ๊กน่ะลงปักไปแล้วน่ะ มันจะใช่มันจะใช่แล้วก็ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์นะ มา
อ่า ตรวจดวงกันอืม
ดูดวงหรือตรวจดวงกับพวกเรานะคะ
ใน เก้าสิบห้า วันเนี่ย ช่วงที่ดาวเสาร์สถิตในราศีมีนเนี่ย บางคนสามารถลุยแล้วปุ้งเลย บางคนต้องแค่แย่ๆลองลองลองผิดลองถูก
อืม อืม
แล้วถอยกลับไปตั้งหลัก แล้วกลับมาเต็มตัวอีกทีว่าจะไปซ้ายไปขวา มัน มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม คราวนี้เรามามูกับน้ำหอมของเราบ้าง
ค่ะ
นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้อง ต้องเหนื่อยหน่อย ต้องบู๊หน่อย
อืม
ต้องลุยหน่อยนะครับ น้ำหอมกลิ่นราชาวดี
อา
นะครับ และกลิ่นมหาหงส์คือ
ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับ กลิ่นราชาวดีนี่ บู๊ลุย
อือฮึ
ลุยเต็มที่ เฮ้ย ถึงจังหวะ ดวงเราต้องอัด ต้องลุยเต็มที่ แล้วมันเห็นผลเลย มันปังเลยควรใช้ราชาวดี
อืม อืม
นะครับ แต่สำหรับคนที่ เออ อาจจะต้องชิมลางก่อน
อืม
ต้องเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน ต้องเรียนรู้ก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยกลับมาเต็มที่ทีหลังเนี่ย
อืม
อาจจะต้องใช้กลิ่นมหาหงส์นะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม อืม
นะครับ
โอเคนะคะ
แต่ฟังแล้วเนี่ย กรกฎก็ปวดหัวนิดหน่อย เพราะมันดูมันสวิงไปสวิงมานะครับ ถ้าปวดหัววิงเวียนก็ต้องจงเจริญ
<laughs>
<laughs> ดมแล้วสดชื่น
จัดไป อืม นะคะ
ถ้าสนใจตะกร้าอยู่ข้างล่าง
อาตั้งสติ
นะฮะ
ตั้งสติ
อืม
สูดเข้าไปลึก ๆ นะคะ
ง่วงๆนี่โปร่งเลยนะฮะ
อืม ใช่ ๆ อาจารย์ศรีได้กลิ่นก็ยังโล่งแล้วนะคะ
นะ
ใช่ค่ะ
ขออวยพรนะครับให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ไม่ว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นจากนี้ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทางใกล้คนทางไกลนะครับ
อืม ค่ะ
ความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ ทุกๆการติดต่อ ทุกๆการเจรจา ทุกๆการพูดคุย ทุกๆการค้าขายก็ขอให้มีกำไร ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ทุก ๆ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะจบหรือเริ่มใหม่ขอให้มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะ
อืม
จนทำให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ เจอะ เจอสิ่งที่ใช่นะคะ แล้วก็ข้อดี แล้วก็ไปยาว ๆ ได้ในอนาคตค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ